สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้เป็นยามแลงค่ะนะคะ ครอบครัวเราก็จะออกไปซื้อกับข้าวเย็นนี้นะคะ ไป เจฟอน อยู่บ้านนะลูก ไปดูกับข้าวก่อน พอดีอยากกินอ่อมหนังเค็มใส่อะไรนะ ใส่อ่อมขี้เหล็กนะคะ หนังเค็มใส่อ่อมขี้เหล็กเนาะนะคะ
แต่ก็ ห้ามถอดนะ ถ้าถอด
เด็กๆอยู่บ้านนะลูกนะไม่ต้องวิ่งตามแม่เด้อ อุ้ยเหมือนบอกเลยนะคะ ไม่ต้องตามแม่นะ
ไม่เหรอ ตามแม่นะ
โอ้ยบอกให้เฝ้าบ้าน อยู่แล้ว นะคะเด็กๆก็รักเราจริงๆนะคะ
หน่อย
ถึงแล้วสี่แยกยามแลงนะคะ ดูป้ายนะคะ FC ดูป้ายนะ ป้ายนี้มีประวัตินะคะ ที่มาที่ไปแล้วนะคะ นี่แหละค่ะนะคะสี่แยกดูแลตัวเอง
พูนเขาเจ้าเอ็ดไม่เราอยู่พูน
มา เอากับข้าวแลงบ่มี
เอา แล้วเราไปซื้อไหนอ่ะ ไปบ้านสามแยกดูไหม
ไม่รู้ ตรงไหน
บ้านเจียเที่ยวเนาะ
โอ้คือไปไกลเนี่ย
ไปทางไหนอ่ะไปทางนี้ใช่ไหม นี่ร้านขายของนี่ค่ะ ไหนนี่ บอก
เข้าใจเข้าใจ
เดี๋ยว
รถข้างหลัง
ค่อยไปเว้นลูกเดี๋ยวว่าไปเว้นไปหากับข้าวก่อน
สวัสดีค่ะ มาถึงตลาดแล้วได้อะไรบ้างคะอุ้ยนอนนะคะปิ๊ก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 
น้องจ่าซื้อจระเข้
ซื้อจระเข้ทำไมลูกเอาจระเข้ทำไม โอ้ยนอนนะคะ
ไป่ะ
ตอนแรกนางก็ว่าอยากจะเล่นตัวนี้นะคะแต่เราไม่ให้นางเล่นนะคะมันอันตรายเนาะนะคะ เดี๋ยวมีเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะไปขึ้นรถเลยเร็ว ไป พอแล้ว มาซื้อกับข้าวเย็นนะคะที่ตลาด
อ๋อนั่งตรงนี้
คนเยอะเลยค่ะนะคะ ว้าวนะคะก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะที่นี่นะคะคนเยอะจริงๆนะคะ FC แต่เราไม่ถ่ายเนาะนะคะ เราได้อะไรบ้างวันนี้ได้จระเข้ แม่ สวัสดีค่ะแม่ก่อนเร็วสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน อันนี้คือตลาดของที่นี่นะคะ
อันนี้คือตลาด
ใหญ่มากเลยค่ะ FC นะคะ
ว่าไม่นานนั้นอาคารสนามบินสุวรรณภูมิ
ใหญ่จริงๆนะคะเราก็มาเที่ยวตลาดน่าจะเป็นของถมตรงนี้
แมน
นะคะ ยามแลงของที่นี่นะคะ ตอนนี้เราก็จะกลับแล้วนะคะ แวะสุดท้ายร้านสุดท้ายของเรานะคะ วันนี้
ตำปูปลา
เราได้อะไรมาบ้างนะคะให้ลูกชิ้นนะคะ แล้วก็กุ้งนะคะปลาหมึกนะคะ ซื้อไปไว้ในตู้เย็นเนาะนะคะ
แมน
แล้วก็หน่อไม้นะคะ FC นมน้องมุกตาเนาะ หน่อไม้นะคะ หน่อไม้
ร้านนี้ขายทองด้วย
ฮะ เอา
อ่ะ นี่ร้านนี้ขายทองด้วย
ทองม้วน
แมนถูกต้อง
ที่ขายไม่ได้คือร้านนี้แหละค่ะ ตำแซ่บเสดิร์ดนะร้านนี้นะคะ เรากินบ่อยนะคะกินเกือบทุกวันนะคะ เอาติมไป
ไปไป
เอาไปเอา นี่กินติม เดี๋ยวไปเอาเบิ้งลูกนะแม่ ตามวันนี้ก็ใส่พริกแห้งนะคะ
เด็กๆเอาเลยค่ะ
ร้านนี้ลูกค้าเยอะนะคะ FC จัดร้านเหมือนร้านขาย เหมือนผับเหมือนบาร์นะคะแต่ไม่ใช่นะคะร้านขายส้มตำค่ะนะคะ อร่อยทีเดียวนะคะที่จำปาดงนะ FC นะคะร้านนี้นะคะ ลูกค้าเยอะค่ะ แต่วันนี้หน้าวัยรุ่นวัยรุ่นส่วนมากจะเป็นวัยรุ่นนะ ตา เอาอะไรเอาอะไร อุ้ยยังอันนี้คือเป็นถ้วยสิ
ยังว่าอยู่เนี่ย มันไม่มีไง
ไม่มีลูกเอาที่มียังก็เป็นถ้วยสิอ่ะ
ตัวละ15 บาทเหรอ
ตาคือแบบนี้ลูกอร่อยนี่
เออ
นี่เอาไหม
15 บาทเนี่ย อันนี้
เอาไหม เอาไปชิมดูชิมดูเอาความอันนี้ความคนนะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยน่ากินมากลูกเอาไหมลูกเอาไหม
เออเธอกระซื้อมันไม่กินไป
เอา
ถ้ามันบ่ซื้อก็ไม่กินมันบ่กินหรอกเออนั่นแหละไป
ฮะ เอาไปพอ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายจ้าจบคลิปก่อนบ๊ายบายกันเร็วบ๊ายบาย
เธอกินอะไรกินเงาะ
บ๊ายบาย